ผมก็เว้าความนั้นล่ะมันบ่เป็นตากันแล้วกันผมอยากอายพ่อ
เอาสิมายามพ่อยูกินี่พ่อยูกิ
ผมอยากอายพ่อเมียผมก็เลยเซา
คุณเห็นเฮียนเราบ่จ้าออกรถตู้ใหม่หลังคันบักใหญ่ มีแต่รถเต็มเฮียนอยู่ <laughs> เฮียนพ่อยูกินี่แหล้วหลังบักใหญ่ทั้งรถเล่าเบิ่งแน่ล่ะ
อันมันได้เฮา ได้ไม้ได้หยังนะ มันก็ไปไม้ได้บู
นั่นล่ะผมก็ตอนแรกผมว่าสิแค่เฮ็ดโรงรถตอนแรก
รถตู้เราซื้อใหม่จ้ะนี่ทะเบียนนี่หยังนั่นพ่อยูกินั่นน่ะ
<laughs> ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อเอาเด้อเลขงวดสิมานั่นน่ะเจ็ดเจ็ดงามตัวนั่นน่ะ กับห้าศูนย์ โอ้ยบ่มักอยู่แต่เลขกระเป๋าของฉัน พุ่นแหละคู่หูเล่าก็ได้ไปใช้ก็ไปด้วยเนาะพ่อ
ครับ
มาทายอยู่บ้านเล่าเลยดินี่ <laughs> พ่อยูกิสวัสดีจ้า
บ่ครับ
อืม สิไปเบิ่งหม่องเล่าถมทีกัน
ว่า
ทายจักหน่อยเด้อพ่อยูกิ
ครับครับ
จ้าสวัสดีจ้า เรายากอยู่แม่ตึ๋มสิไปเบิ่งหม่องเพิ่นซื้อที่เราบ่อึดเงินเนาะซื้อไปเรื่อยๆเนาะพ่อยูกิ
ว่า
นี่ก็สิขายให้เราอยู่ดิเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ย
สมควรฝากได้พี่ได้น้องนั่นล่ะครับ
เราก็บ่อยากมาอยู่บ้านนี่เนาะพ่อยูกิ
แฟนคลับอยู่จีนล่ะช่วยครับ
อืม อาศัยพี่อาศัยน้องอยู่นี่แล้วเราก็ได้ นี่เราถนนนี่ออกไปนี่ก็สิไปเฮียนแม่ตึ๋มพอเดี๋ยวนี้จ้า ก็บ่ไกลกันเดิเนาะพอยูกิจักเม็ดนี่อยากให้แม่ตึ๋ม ไกลกันนึงเดิ
ครับ
เอาสิไปถ่ายหม่องหันเล่ากันหม่องเราซื้อที่ไม่ไกลเฮียนเล่านึง ย่างไปใกล้สำนักงานหมอลำนี่แล้วจ้า เป็นตะกวางดีตัวล่ะ อ๋อ กว้างดีดิ นี่แหล้วหมองเพิ่นซื้อใหม่ก็ได้หมองพ่อยูกิซื้อใหม่ อยู่ใกล้เฮียนเพิ่นนี่แหล้วจ้ามันก็เอาหินลงมาลงใหม่ อืม อืมเอาดินมาลงใหม่เพิ่นซื้อเท่าใดบุเพิ่นบ่อึดเงินเนาะ หม้องจอดรถจอดเรือเพิ่นแหล้ว กว้างดีอยู่ดอกมาขอถ่ายเพิ่นจักหน่อยจ้า แม่ตึ๋มปิดร้านแม่ตึ๋มไปวัดมาก็เลยมาถ่ายจักหน่อย ทางไปนี่ก็สิไปวัดอันบ้านหมอลำนกพงศกรพุ่นล่ะจ้าบ่ไกลกันเดิ พุ่นล่ะเฮียสำนักงานหมอลำเหลียวเห็นอยู่นั่นจ้าหลังคาขาวๆนั่น มันเสียงเสียงกันกับบ้านพ่อยูกิบ้านพ่อยูกิแล้วก็ อยู่คุ้มดอนแคนอันหมอลำนกพงศกรแล้วก็อยู่คุ้มขวาค่ำ มันคนละคุ้มแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันนั่นจ้า อันนี้ที่เพิ่นซื้อใหม่ แม่ตึ๋มเลยมาถ่ายของเพิ่นซื้อดอกจ้า โอ้ยสิเมียแล้ว ทางไปนี่ก็ไปบ้านแม่ตึ๋มนี่แล้ว ใกล้ๆกันนึง แล้วก็ไปเที่ยวไปซื้อแนวกินอยู่เรือนแม่ตึ๋มอยู่พอยูกิก็ได้เราก็ดีอยู่ มีหยังเราก็ไปซื้อนำล่ะแล้วดีอยู่ถามเราก็ให้ทายอยู่ มื้อนี้เพิ่นจะไปไลฟ์สด เพิ่นซื้อรถตู้ใหม่ตัวนั้นจ้ารถตู้เพิ่นคันบักใหญ่ เพิ่นน่ะจักรถตู้รถเก๋งเพิ่นบ่อึดเนาะ รถตู้คันนี้เพิ่นออกมาใหม่ๆบ่ทันได้ออกเลขดิจ้า เพิ่นซื้อมาแต่อุบลราชธานีจ้านี่ ซื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขเลขตู้รถตู้เพิ่นนั่นน่ะ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ อันนี้ก็เฮียนเพิ่นนี่ล่ะจ้า คลิปนี้แม่ตึ๋มจบไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีจ้า